สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามแนวทางกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์ ครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ ก็มาดูผลออกกันก่อนนะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9คัดให้เหลืออยู่แค่ 2 ตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลข น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลลาวทีวี ผลออกนะครับ 59305 59305 วันนี้ผมเน้นให้ผิดตัวเนาะสำหรับลาวทีวีนะครับ ก็ยังมีสมาชิก FC ได้กันอยู่เนาะ39 นะครับ ชุดวินนะครับ ส่วนวิ่งรูดนะครับเลข 4 ตัวที่ผมให้นะครับไม่เข้าเนาะนะครับมาเข้าตัวที่ผมไม่ได้เน้นก็คือเลข 3 นะครับใครนำ3ไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้านะครับเพราะว่าผมจับเน้นในที่ 94 เน้นในที่ 41 นะครับมันออก 39 เนาะน่าจะอยู่ชุดนี้นะครับผมจับ 49 มันออก 39 93 นะครับน่าจะอยู่ชุดนี้นะครับ เพราะว่าผมเน้นให้ปิดตัวนะครับ ก็อย่างน้อยก็ชุดวินเข้านะครับใครที่นำชุดวินไปวินนะครับก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนวิ่งรูดนะครับเข้าที่เลข 3 นะครับตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับ กลับไปกันต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ผลออก 176 15 นะครับ วันนี้ชุดวินใครวิน 3 ตัวบ้างแตกนะครับ 3 ตัววันนี้นะครับ จะเป็นตัวกลับเนาะนะครับ 671 มันออก 176 นะครับ ส่วนวิ่งรูดนะครับวิ่งรูดก็ถือว่าเข้าทั้ง 2 ตัวเลยนะครับทั้ง 6 ทั้ง 7 ตัวเน้น ส่วนตัวที่ผมเน้นให้ตัวเจาะนะครับคือ 61 61 มันแยกกันมาเนาะนะครับ ฉะนั้นตัวที่เข้าก็คือ 6776 นะครับสำหรับลาว HD ครับ ก็จับไปที่ 861 นะครับ มันเข้าที่ 2 ตัวนี้เนาะ 67 ก็ผิดไปแต้มหนึ่งนะครับ 3 ตัว แต่ว่าใครใช้ชุดวินนะครับ หรือนำไปวิน ก็ถือว่าเข้า 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวนะครับ 76 แล้วก็ 671 นะครับ วิ่งรูดก็เข้าทั้ง 2 ตัว ครับต่อที่ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ผลออก 573 ขออภัยครับ 578 34 วันนี้ชุดวินลาวสตาร์ก็แตกเหมือนกันนะครับ เข้า 5 เข้า 7 เข้า 8 587 <coughs> เข้าตัวกลับเนาะนะครับ แต่วิ่งรูดนะครับ วิ่งรูดก็เข้าที่เลข 5 เข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับ เลขเด่นวิ่งรูดนะครับ ก็เข้าวิ่งอย่างเดียวเนาะ เลข 5 นะครับ ไปอยู่ตำแหน่งหลักร้อยนะครับ ส่วนตัวที่เข้านะครับ ตัวที่เข้าก็คือเลข 8 กับเลข 7 คือตัวประกบมาด้วยกัน 87 78 นะครับ ผลออกนะครับ 578 ก็ถือว่า 3 ตัวใครนำไปวินนะครับ ก็เข้าตัวกลับ ส่วนตัวเจาะเน้นไปที่ 58 นะครับ 58 ถึง 58 มันก็แยกกันมาอีกแล้วนะครับ แต่ 3 ตัวใครเล่นเนาะ เข้าตัวที่ผมไม่ได้เน้นเลยนะครับ 758 นะครับ น่าจะเข้าโต๊ดเนาะนะครับ 758 3 ตัวลาวสตาร์นะครับ มีใครได้บ้างเนาะ สำหรับแนวทางลาวสตาร์กับลาวHDนะครับ ก็วันนี้ถือว่าชุดวินเข้าหมดเนาะ เข้า 2 ตัว 3 ตัวนะครับ ส่วนวิ่งรูดก็เข้าหมดนะครับ ก็ยกเว้นลาวสตาร์เนาะ ไม่เข้ารูด เข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับ วันที่ 5 นะครับ แล้วก็มาตามต่อเนาะ วันที่ 5 เดือน 5 2568 กับ 3 แนวทางเหมือนเดิมนะครับ ลาวทีวี ลาวHD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ก็มาดูลาวทีวีก่อนเนาะ ลาวทีวี แล้วก็ลาวHD กับลาวสตาร์นะครับ 3 แนวทาง ครับ อันนี้ก็ถือว่าแนวทางนะครับ ใครอยากจะรับแนวทางนะครับ ก็เข้าไปในกลุ่มได้นะครับ วันนี้ผมเปิดกลุ่มนะครับ รับจำนวนจำกัดเนาะนะครับ ก็จะเข้าไปได้นะครับ ก็เข้าฟรีนะครับ นะครับ นี่คือเบอร์ที่เข้ากลุ่มนะครับ ก็เพิ่มเพื่อนก่อนนะครับ เพิ่มเพื่อนก่อน เดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มนะครับ เพิ่มเพื่อนก่อนนะครับ เพราะว่าบางแนวทางตอนนี้ผมงดปล่อยเป็นคลิปแล้วนะครับ สำหรับลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์นะครับ ผมงดแล้วเนาะนะครับ พรุ่งนี้ไม่ได้ปล่อยนะครับ ก็ยังมีอีกหลายแนวทางนะครับ ตอนนี้กำลังจะเอากลับเข้ากลุ่มนะครับ เพราะว่าบางแนวทางนะครับ มันอาจจะไม่เหมาะสม หรือว่าอาจจะสุ่มเสี่ยงนะครับ ต้องเอาเข้ากลุ่มนะครับ ถ้าจะรับแนวทางในกลุ่มก็ตามนี้เลยนะครับ เบอร์ไลน์นะครับ นี่คือเบอร์ไลน์นะครับ ใครจะเพิ่มก็เพิ่มเพื่อนเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มนะครับ ครับ ต่อที่ลาวทีวีนะครับ มาดูกันเนาะ สำหรับแนวทางนะครับ ก็ลืมฝากพูดนิดนึงนะครับ กลุ่มนะครับ รับเฉพาะแนวทางนะครับ ไม่มีห้องนะครับ ไม่มีห้องรับนะครับ ไม่มีห้องรับซื้อนะครับ ผมให้เฉพาะแนวทางอย่างเดียวนะครับ ก็คือเป็นใบแนวทางนะครับ บางท่านบางทีนะครับ อาจจะหาแนวทางในช่อง YouTube ไม่เจอนะครับ ก็สามารถเข้ากลุ่มดูแนวทางได้นะครับ ก็เป็นกลุ่มฟรีนะครับ ไม่ได้คิดตังค์นะครับ ไม่ได้เสียนะครับ แต่ว่าท่านอยากเข้าท่านก็เข้าไปลองสัมผัสดู แต่ว่าท่านไม่ชอบก็ออกจากกลุ่มได้เหมือนกันนะครับ เรามาดูลาวทีวีวันนี้ชุดวินผมให้ที่ 01 2 3 4 01 2 3 4 นี่คือชุดวินนะครับ ชุดเลขเด่น ผมให้ที่ 0 กับ 1 ก็เน้นในที่เลข 0 นะครับ ผมจะจับให้แค่ 2 ชุดนะครับท่านต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินนะครับ เน้นในที่เลข 0 ตัวแรกผมจับให้ที่ 03 ชุดที่ 2 04 3 ตัวชุดเดียวนะครับ 703 เน้นในที่เลข 0 ใครชอบเลข 1 จับที่เลข 1 นะครับ ก็ตามนี้เนาะสำหรับแนวทางลาวทีวีนะครับลาวทีวี ตัวที่ผมเน้นให้ก็คือชุดนี้เนาะนะครับนี่ชุดนี้ ก็ 2 ชุดก็ไม่ต้องเน้นหรอกนะครับ <laughs> แค่ 2 ชุด <coughs> ท่านจะเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับ 02 03 04 12 13 14 ก็ระวังเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ถ้าจับทั้งหมดในชุดวินจะได้ 10 ชุดนะครับ ถ้ายึดเลขเด่นเป็นหลักก็จะได้ 6 นะครับ แล้วก็ตัวประกบมาด้วยกันนะครับ อีก 3 ชุดก็จะเป็น 9 นะครับ ครับต่อที่ลาว HD นะครับ ชุดวินวันนี้นะครับ 49012 49012 เลขเด่นผมให้ที่ 4 กับ 9 นะครับเน้นในที่เลข 4 ก็เจาะให้ 2 ชุดนะครับ 94 64 3 ตัวผมจับไปที่ 0 6 4 หรือใครจะ 094 ก็ได้ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะเป็น 704 ก็ได้นะครับ หรือจะมาด้วยกันนะครับ 304 ผมเน้นในที่เลข 4 ครับก็ตามนี้เนาะสำหรับลาว HD นะครับ ไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์วันนี้ชุดวินผมให้ที่ 78 126 เลขเด่นได้ 7 กับเลข 8 แล้วก็จับไป 2 ชุดเหมือนกัน เป็น 72 81 3 ตัว ผมจับไปที่ 681 หรือใครจะกลับหัวก็ได้เนาะนะครับ 981 ก็ได้นะครับ ก็เน้นในที่เลข 8 ใครชอบเลข 7 จับที่เลข 7 นะครับ หรือต้องการเพิ่มเติมจับในชุดวินเลยนะครับ ก็จะเป็น 71 72 76 นะครับ เลขเด่นมาด้วยกันก็คือ 78 ถ้าเล่นเลข 8 ก็เลขเด่นมาด้วยกัน 78 แล้วก็ 81 82 แล้วก็ 86 นะครับ ก็ตามนี้เนาะสำหรับแนวทางลาวสตาร์ เราจะจับทั้งหมดก็ได้นะครับ 81 82 86 นะครับ เน้นที่เลข 8 ถ้าเลข 7 ก็ 71 72 76 แล้วมาด้วยกัน 78 มันจะออกตัวเดิมไหมนะครับ เพราะ 78 87 มันออกไปแล้วนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับขอพูดอีกครั้งนะครับสำหรับใครจะเข้ากลุ่มนะครับก็ตามนี้เลยนะครับเบอร์ไลน์นะครับ 0619650948 นะครับ ชื่อสุริยานะครับ รหัส 748 นะครับ ก็เพิ่มเพื่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มนะครับ ครับ ท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับในวันที่ 5 เดือน 5 พ.ศ. 2568 นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ